เอาละค่ะพี่น้อง ถึงเวลากำจัดผมนะคะตัดผมของคุณชายก่อนค่ะ ก่อนที่สิไปทำธุระพรุ่งนี้ไปเที่ยวกันนะคะ ทุกคน อาจจะไกลในเด้อจักหน่อยเสียงอาจสิบ่ชัดเจนนะคะ เพราะว่ามุยบ่ได้ติดไมค์เนาะค่ะ นี่ล่ะ เอ้ย เป็นหลายตำแหน่งนะคะ อยู่บ้าน อยู่ทั้งนี้เป็นทั้งแม่เป็นทั้งทุกอย่างเลย รับหลายตำแหน่งขนาด แต่ว่าช่วงซัมเมอร์นี่ก็คือต้องได้ตัดให้เตียนเลยนะคะ ทุกคน เพราะว่าผมแกอยากจะยาวเร็วขนาด แต่คือว่าล่ะยาวก็ยาวแต่ตรงข้างนะคะ Hoe lang al geleden maar? Drie maand? Of meer? Hm? Kijk naar beneden.
เก็บงานให้ละเอียดนะคะทุกคน ยิ่ง ผมแห้งหลายอยู่ <laughs> ต้องระมัดระวังในการตัดพร้อมนะคะ อ่ะ Kijk naar beneden volledig nog. เรียบร้อยนะคะทุกคน อื้อหือ ไล่ขนอ่อนหลายหลายเด้อเจ้า ขนาดว่าเขาสมแล้วสมอีกนะคะ แต่ไล่ขนขนอ่อนคือมันบ่เห็นเนาะค่ะ เพราะผมเขาเจ้ามันขาวแล้วก็แดงไปพร้อม ว่าละ แกเขียนตกนอกก้นตาราง นั่งอีหลี ไผละว่าสบายลางเทื่อนั่นก็คิดอยู่คือกันได้ว่าเรามาทำอะไรที่นี่นะคะ แต่เอาไปเอามาถ้าเฮารู้จักเนาะค่ะ ว่าเขาก็ผู้หนึ่งเนาะที่ดูแลเฮาอยู่ทางนี้นะคะเฮาก็สิได้คำตอบที่ดีขึ้นเนาะ จังไดก็ตามเนาะค่ะฝากคลิปนี้ไว้นำเด้อจ้ะนะคะตัดผมให้คุณชายคุณพี่ไม่ต้องทำนะคะแต่น้องทำเอง <laughs> นี่แหละค่ะไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะทุกคนค่ะ ขอให้ดูแลสุขภาพนะคะแล้วก็รักษาคนรอบข้างเฮาให้อยู่รอดปลอดภัยเนาะค่ะทุกคนค่ะไว้พ้อกันค่ะบ๊ายบายค่ะมาเบิ่งกันไกลๆนะคะว่าเป็นจังไดเนาะ นี่แหละค่ะตัดผมของเพิ่นนะคะสิไปตัดหลายกว่านี้ก็บ่ได้นะคะเพราะว่า มันสิมีปัญหาก็คือมันสิเพินขึ้นไปเลยนะคะทุกคนบ่ได้ เนาะเพิ่นอยากได้แค่แบบธรรมดาเนาะค่ะ นี่แหละค่ะ ตัดผม ผู้เฒ่ากันสี่แล้วทุกคน <laughs> แต่ว่ามือก็ว่าเลยเนาะค่ะแล้วก็ให้ตัดจังสี่นะคะช่วงซัมเมอร์ต้องรักษาความสะอาดสักนิดนึงเพราะว่าถ้ามันยาวรุ่งร่างมากแล้วก็น่าเกลียดนะคะทุกคน โอเคนะคะ นี่แหละค่ะทุกคน เป็นได้หลายตำแหน่งอีหลี ไผละว่าสบายลางเทื่อนั่นก็คิดอยู่คือกันได้ว่าเรามาทำอะไรที่นี่นะคะ แต่เอาไปเอามาถ้าเฮารู้จักเนาะค่ะ ว่าเขาก็ผู้หนึ่งเนาะที่ดูแลเฮาอยู่ทางนี้นะคะเฮาก็สิได้คำตอบที่ดีขึ้นเนาะ จังไดก็ตามเนาะค่ะฝากคลิปนี้ไว้นำเด้อจ้ะนะคะตัดผมให้คุณชายคุณพี่ไม่ต้องทำนะคะแต่น้องทำเอง <laughs> นี่แหละค่ะไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะทุกคนค่ะ ขอให้ดูแลสุขภาพนะคะแล้วก็รักษาคนรอบข้างเฮาให้อยู่รอดปลอดภัยเนาะค่ะทุกคนค่ะไว้พ้อกันค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะไปแล้วไปแล้ว